Backstroke lover, always hiding beneath the covers till I talk to you, my daddy say. He said, you ain't seen nothing till you're down on a muffin, then you're sure to be a changing your ways. I met a cheerleader, was a real young bleed out, times I can reminisce. All the best things of loving with a sister and a cousin only started with a little kiss like this.
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านคุณใหม่-ภาคิณช่างสักที่ มือเบาเข้าใจเนื้อหนังคนเดิมใน Rock and Roll Tattoo ตอนที่สองนะครับ ซึ่งก็มาสักเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วที่เราทำ Classic Rock คราวนี้เรามาที่เครื่องหมาย Love and Peace Together นะครับ ก็ อยู่ในช่วงของการลงเส้นนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีตอนที่ลงสี ให้ดูอีกว่าสีสันที่มันออกมาเป็น ลายแบบนี้ลายแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นลวดลายเนี่ยครับ psychedelic เดี๋ยวในตัวนี้มันก็จะเป็นสีแบบนี้สวยไหม คิดว่าสุดตีนแน่นอนครับ ที่มาของเครื่องหมายนี้ก็คือเกิดขึ้นในยุค หกสิบ นะครับ โดยพวก กลุ่มปัญญาชนที่ออกมาเดินขบวนต่อต้านสงครามเวียดนามนั่นแหละ มีพวกวงดนตรี พวก Jefferson Airplane Grateful Dead พวกกวีดังๆ อย่างอแลนกินสเบิร์กพวกนี้ครับเขาก็จะไป ทำคอนเสิร์ตเล็กๆ แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีมันยังไม่ค่อยเจริญมาก แล้วบางทีเขาก็ยังนึกถึงว่า มันเจริญเหมือนกันแต่ว่าการสื่อสารไปมันอาจจะถูกบิดเบือนระหว่างทาง เพราะฉะนั้นเขาเลยมีความเชื่อว่ายังไงถ้าการสื่อสารที่มันเป็นสันติภาพโดยตรงเนี่ยมันสู้นกพิราบไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเขาเลยเอาตีนของนกพิราบเนี่ย มาเป็นสัญลักษณ์ในการ เรียกร้องเสรีภาพ เรียกร้องสันติภาพ เรียกร้องพลาดอนภาพให้กับ สังคมของคนอเมริกันซึ่งถูกกดขี่ในยุคที่ อเมริกาทำตัวเป็นเจ้าโลกแล้วก็เข้าไปยุ่งใน การเมืองของในแต่ละประเทศที่บ้านเราก็เข้ามายุ่งในเวียดนามนะครับ เข้ามายุ่งในลาว เข้ามายุ่งในเขมร เข้ามายุ่งใน อินโดจีนทั้งหมดอ่ะพ่ายแพ้ไปหมดเลย นั่นคือสิ่งที่อเมริกาทิ้งไว้ให้ แล้วก็กลายเป็นบาดแผลของพวกเขามาทุกวัน ทุกวันนี้เครื่องหมายนี้ก็ใช้กัน ทั่วโลกนะครับ ถ้าใคร นึกถึงสันติภาพเขาก็จะเขียนเครื่องหมายนี้ขึ้นมา แต่นี่เป็นลวดลายของพวก psychedelic rock นะครับ เกิดขึ้นจากพวกดนตรีที่เล่นแนวพวกเสพยาดนตรีพวก dope song พวก acid rock พวก underground สมัยโน้นก็จะใส่ลวดลายแบบนี้ นี่คือลวดลาย psychedelic ที่เหมือนเป็นสมบัติของดนตรีในยุค หกสิบ อย่างพวก โจอันเบช บ๊อบดิลลัน บรูซสปริงทีนพวกนี้ครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์นี้ในการ ต่อสู้เพื่อสันติภาพของคนอเมริกัน ในยุค หกสิบ ครับ
Woman, when I saw you coming, I should have stopped it running. Evil woman. Woman, I offered to you my soul. You ran it over hot coals. You evil woman. Oh, woman, thought you were a blessing, and I caught you messing. Evil woman. Oh, woman, I ain't got no feeling. You just dirty dealing. Yeah.
เริ่มกันที่ Peace นะครับ Love and Peace จบไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาเก็บอีกทีหลังนะครับหนึ่งเข้ามาที่ Pink Floyd นะครับ Dark Side of the Moon นี่ก็อยู่ในช่วงของการลอกหนังอยู่ สาม นี่คือสัญลักษณ์ของลิ้นของมิกแจ็คเกอร์นะครับ นี่คือลิ้นของมิกแจ็คเกอร์ ใครที่ดู Rolling Stone ก็จะเห็นว่ามิกแจ็คเกอร์เวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตก็จะชอบแลบลิ้นออกมา นี่คือสัญลักษณ์ของ Rolling Stone
ป๋าบอกว่าสะเก็ดหนานี่เป็นของตัวป๋าเองนะ
คือลิ้นของมิกแจ็คเกอร์
สะเก็ด สะเก็ดที่หนาเนี่ย
แล้วก็นี่คือ Pink Floyd The Wall ทำไมเราสัก The Wall ทั้งสองอันเลยทั้ง Dark Side แล้วก็ Pink Floyd The Wall เพราะว่าพายุหินกูรูนี่ชอบ Pink Floyd มากนะครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ความเป็นคนกบฏของเรา The Wall นี่คือการใช้ค้อน ใครที่ดูหนัง The Wall จะเห็นเรื่องของการใช้พวกเด็กใช้ค้อนไปทุบกำแพงทิ้ง เราก็มีความรู้สึกเดียวกันคือ ระบบการศึกษาบ้านเรามันต้องปฏิวัติด้วยการทลายกำแพงเก่าๆทิ้ง นี่คือคอนเซ็ปต์หรือว่าเนื้อหาของ The Wall เพราะฉะนั้น The Wall จึงมาอยู่ตรงนี้ในชุดสุดท้ายของ Tattoo Rock and Roll ในเที่ยวนี้นะครับ เดี๋ยวพอเรามันทุกอย่างมันลอกเสร็จ เราจะให้ดูภาพที่สวยๆ นี่คือขั้นตอนแรกที่เรามาปิดฉาก Tattoo Rock and Roll ในภาคสามครั้งนี้ครับ อ่า เดี๋ยวดูกันสักกัน
อันนี้ให้ได้ อันนี้ อันนี้เครื่องเวลาตั้งอ่ะ จะต้องให้เห็นเป็นอย่างเงี้ย เพื่อเข็มมันจะลงทั่ว
อ๋อ
ไม่งั้นถ้ามันไปตึกตึกตึกมันเวลาเราลากไปมันจะแบบกระโดดไป
อืม
Now I know she smokes with others.
And she claims she has four mothers.
The guy she goes out with are her brothers. And she claims she has a baby by another. But as long as I'm higher, I don't mind it. I'll just lying.